ครับ
ปัจจัยในการคัดเลือกหรือว่าการหยิบนิยายมาสักเรื่องเนี่ยนำไปทำเป็นซีรีส์นี่พี่ออฟมีวิธีการในการคัดเลือกคอนเทนต์ต่างๆเหล่านี้ยังไงบ้างครับพี่
จะตอบแบบเป็นรูปธรรมให้เห็นภาพกับเดี๋ยวจะตอบแบบเป็นไอเดียเนาะ
อ่าอ่า ค่ะ
เออ เราอะ ส่วนตัวนะครับผมอะมีจะมักจะแนะนำอย่างเงี้ยผมอะมีเวลาแค่หนึ่งปกหลัง
อ่า
เราคัดเลือกจากอะไรคือ นิยายมันเยอะมากเนาะเวลาเราเข้าไปในเชลฟ์มันเป็นร้อยอ่ะเราจะสนใจจากอะไรอย่างแรกเลยก็คืออันนี้ตอบแบบเป็นรูปธรรมเลยอ่ะหน้าปกชื่อเรื่อง
มันเยอะมาก อืม
ดึงดูดเราไหมจากนั้นเรามีเวลาแค่การคลิกปกหลัง แล้วปกหลังนั้นน่ะคำโปรยตรงนั้นน่ะ ฮุกเราหรือทำให้เรา
อ่า
เห็นอะไรว่าเรื่องนี้จะไปต่อได้
get clear
หรือเห็นความสนุกหรือมันต้องจุดประกายอะไรเราบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะมีโอกาสได้พูดเรื่องนี้บ่อยมากก็จะบอกว่าเขียนปกหลังกันดีๆนะเขียนปกหลังแบบวิธีคิดปกหลังนะสำหรับสำหรับส่วนตัวผมอะครับสำคัญมากเลยอะเพราะมันจะฮุกทั้งคนซื้อและ
อ๋อ
คนที่กำลังเนี่ยผู้จัดอะไรที่จะเดินไปหาเรามีเวลาแค่ตรงนี้อันนี้ถ้าแบบส่วนตัวนะ
อ่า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 
เออเรามีเวลาแค่หนึ่งปกหลังกับชื่อเรื่อง เท่านั้นเลยที่จะฮุกได้แต่ถามว่าพอได้ปกหลังกับชื่อเรื่องที่เราสนใจแล้วสิ่งที่เราจะทำต่อก็คือว่าโอเค ฉันถ่ายรูปไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวฉันมาหาข้อมูลทีหลังเอาแล้วเราก็จะไปดูรีวิวเราก็จะไปดูว่าอะไรสุดท้ายแล้วเราก็จะอ่านเอ่ออ่านเรื่องครับอ่านอ่านอ่านตัวนิยายคราวนี้เราเราเลือกอย่างไรเรามองหาอะไรเนี่ยผมว่าส่วนตัวผมมองหานิยายพอพอพอเจอคำถามนี้พยายามไปทบทวนตัวเองว่าเออเราเราหาอะไรวะหนึ่งคือผมหานิยายที่มันมี
ค่ะ
big idea ที่แข็งแรง
อืมค่ะ
มี big idea ที่ซื้อเราทันที
อืม
อ่ามี big มี big idea ที่แข็งแรงมากๆเนาะพอ big idea เสร็จปุ๊บเราก็จะดูว่าเรื่องนี้มันมี conflict พอไหม conflict มันใหญ่พอที่เราจะหยิบสิ่งนี้
อืม
เอาไปขยายต่อเป็นซีรีส์แปดตอนสิบตอนสิบสองตอนไหมนึกออกไหม
อืม
conflict มันเข้มข้นพอไหมอะไรเงี้ยคือบางที conflict มันอาจจะมันอาจจะ เป็น conflict ที่เก่า
อืม
conflict ที่เฉยๆหมายถึงว่าไม่ไม่ไม่ได้แบบแปลกใหม่หรือว้าวมากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเรารู้ว่า
ไม่ได้ไปได้หวือหวาอ่า
conflict อันเนี้ยแข็งแรงมากพอที่จะดึงให้เราอะสามารถนำเอาไปทำซีรีส์ต่อได้อีกสิบตอน
อ
ผมยกตัวอย่างเช่นวันที่ผมอ่านหลังม่านนะครับ
ื ม อืมอืมค่ะ
ผมเพราะว่า หลังม่านที่เราเอาไปพัฒนาเป็นแค่เพื่อนครับเพื่อนเนาะเเดิมทีมาจากนิยายเรื่องหลังม่านครับเราอ่านแล้วเราก็เจอว่าคู่ของคนที่แกล้งทำเป็นเกลียดกัน
อ่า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  อืม
ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ได้เกลียดกันเพราะว่าที่บ้านของสองคนเป็นศัตรูกันอะไรเงี้ย เราจับได้แค่ big idea เนี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม
แม่มัน
อืม
มันเซ็กซี่จังวะมันเห็นทางว่ามันจะทำอะไรกับมันต่อได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ย ซื้อเราเพราะว่า พอสำหรับพี่คือคือคอนคอนมันเป็น
อืม
conflict ที่แข็งแรง
ค่ะ
พอที่เราจะไปทำต่อแต่โอเค นอกจากนั้นมันคือ character ฉากหรือหรือหรือความสนุกในแบบนิยายอะไรเงี้ยมันก็ยังให้เราอยู่เนาะเพียงแต่ว่าอันนี้พอลงรายละเอียดซึ่งซึ่งคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับกับหลายๆท่านที่ฟังอยู่ก็คือ
ค่ะ
conflict ที่มันชัดเจนแล้วมันแข็งแรงพอ big idea ที่มัน มันแข็งแรงพอเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะ ถูกหยิบเลือกเอาไปทำซีรีส์ได้ง่ายกว่าในมุมในมุมของพี่เองนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
จริงๆอันนี้อันนี้เสริมพี่ออฟนิดนึงก็คือว่าพี่ออฟมาเจอหน้าโอ๊ตบ่อยเพราะว่าโอ๊ตอะรับฝิ่นบ่อยกับพี่บิ๊กที่ไป อยู่ของแกพี่คือโอ๊ตอะจะรับเขียนสคริปต์เวลามีงาน on stage เขียนให้พี่ก๊อตจิให้น้องอาร์มอะไรเงี้ย
ครับผม
นักเขียนเขาก็จะส่งมาแค่ คำหลังปกนั่นแหละ ว่าเรื่องเรื่องเนี้ยคือเรื่องอะไรแล้วคนที่เป็นครีเอทีฟอย่างเราอะเราก็ต้องไปเขียนสคริปต์แบบหนึ่งชั่วโมงอะในการพูดคุยกันบนเวทีซึ่งพอพี่ออฟพูดแบบนี้คือมันใช่จริงๆเราเราคือเคยมีเรื่องนึงแต่ไม่จำไม่ได้นะแต่จำได้ว่ามี
อืมอืม อืม
dialogue มาให้ประมาณสักหกเจ็ดบรรทัดเนี่ยแล้วโอ๊ตต้องเอาอันเนี้ยไปถามเป็นคำถามสิบข้อแล้วก็ต้องเขียนแต่เชื่อไหมว่าไอ้หกบรรทัดเนี้ย มันสนุกมากเลยอะไอ้หกบรรทัดเนี้ยเราเห็นหมดเลยว่าสมมตินะอีพระเอกชื่อท้องฟ้าอีนี่ชื่อแผ่นดินสมมตินะมันรักกันด้วยแบบอีท้องฟ้าเป็นสจวตหรืออะไรแบบเนี้ยเออคือพล็อตมันมาแบบเนี้ยแล้วอยู่ๆเครื่องบินตกแต่ไม่ตายความจำมันเสื่อมหรืออะไรแบบเนี้ยสุดท้ายเพราะไอ้แค่หกบรรทัดเนี้ยเออเราเอากลับมาเขียนให้สคริปต์ให้พิธีกรอ่านมันโคตรสนุกเลยแล้วมันจบได้โดยที่แบบ
อืม
เนื้อในไม่รู้เลย
อืม
เนื้อในไม่รู้เลยแต่เรารู้สึกว่าสิบคำถามเนี้ยสนุกมากสำหรับเราซึ่งเออพอพี่ออฟพูดกันดูแบบเออใช่จริงๆมันมันคือการจิตติเคยบอกคำนี้ว่าคือการตีหัวเข้าบ้าน
อืมอืมอืม
เออคือการตีหัวเข้าบ้านคืออันเนี้ยจริงๆสำคัญจริง
ใช่แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือคือสิ่งที่อาจจะเป็นประโยชน์เนาะก็คือ
ค่ะ
อ่าอาจจะต้องลองคิดว่า logline ของเรื่องเนี้ยเมื่อเมื่อเรามีเรื่องที่จะเล่าแล้วเนี่ยการการแบบมีทรีทเมนต์หรืออะไรแล้วแล้วพอสรุปอะถ้าเรามีเวลาแค่ช่วงหนึ่งนาทีที่จะได้เจอกับผมเจอกับผู้จัดเจออะไรเงี้ย
ค่ะพี่
เราสามารถเล่าเรื่องนี้ให้น่าสนใจภายในหนึ่งนาที
เออ
ได้ไหมที่จะแบบพี่มันเป็นเรื่องของคนที่แกล้งเกลียดกันที่แม่งอยู่ห้องตรงข้ามแต่มันไม่รู้เกลียดกันเพราะอะไรจริงๆมันรักกันแต่ว่าท้ายที่สุดมันถูกเลี้ยงมาอย่างนั้นแล้วมันพบว่าจริงๆพ่อแม่ที่บ้านมันมีความลับอยู่ที่สอนให้มันเกลียดกันแต่จริงๆมันรักกันอะไรอย่างเงี้ยเออมันเล่ามันน่าสนใจพอหรือยังอะไรอย่างเงี้ยที่จะฮุกให้แบบเออสามารถที่จะแบบขายงานต่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม ค่ะ อืม ซึ่งซึ่งซึ่งเอาจริงมันคือ ไอหลังปกโอนว่ามันก็คือเหมือน big idea เลยเนาะมันคือเหมือน concept core ของมันแหละว่าสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็อยู่แค่อีกระจุกก้อนนี้แหละ
ทีนี้มันขึ้นอยู่กับ creative วิวิวิธีของแต่ละนักเขียนแต่ละท่านด้วยเนาะที่ที่จะใช้พื้นที่หลังปกนั้นมันอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับวิธีของผมก็ได้นะ
เนาะ
คือบางคนอาจจะอยากเล่าเป็น dialogue อยากจะโชว์ character หรือประโยควรรคทองที่
อืม
hook อะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ที่วิธีจะ balance อ่ะนี่ผมก็แค่แชร์ในมุมมองตัวเองนะว่าเวลาจะเลือกอะเราเลือกเลือกจากอันเนี้ยแหละจริง
อืม อันอันนี้เราเรา sharing กันนะเรา sharing กันว่า
ๆใช่ครับอาจวิธีของ ผู้กำกับท่านอื่นนักเขียนท่านอื่นอาจจะมีเวลาได้อ่านนิยายหรืออะไรอย่างนี้มีเวลาทำการบ้านมากกว่าผมแต่ว่าผมเวลาน้อย
อืม อ่า
แต่ผมก็ยังชอบที่จะเข้าไปในร้านหนังสือ แล้วก็ไปเลือกปกแล้วก็อ่านปกหลังอยู่เสมอๆนะครับ
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยหนูอ่ะเป็นแบบพี่ออฟคืออ่ะอ่ะอาจจะด้วยความที่ว่าเราจบศิลปะมาเราก็จะรู้สึกว่า
อืม
อ่ะ ในเนี้ยทุกคนหลายคนก็เป็นซื้อแต่ไม่อ่าน แต่ซื้อจากเราเนี้ยซื้อเพราะปกสวยมาก
อืม
เรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่อีพระเอกนี่หน้ามันบานออกมาจากดอกบัวคือแบบ
อืม
หน้ามันหล่อแล้วมันขาวมันแบบซื้ออีกเล่มหนึ่งมา ไอชื่อเรื่องเป็น layer print แบบสีสายรุ้งวบวบเวลเวลเป็นดวงดาวซื้อ
อันนี้ในมุมของคนชอบศิลปะแบบแบบนี้เราอะชอบ
อ่าใช่ในคนที่ศิลปะใช่
story อย่างเงี้ยครับเราก็จะอ่านเพื่อดู
อืม
story ว่า story แข็งแรงพอหรือยัง
อืม
เอ่อ big idea กับ conflict ที่มันจะอยู่ต่อเนี่ยที่จะเอาไปพัฒนายาวๆอ่ะมันใหญ่พอไหมมันเข้มพอไหมมันพอจะขยายออกมาแล้วลากให้มันเป็นซีรีส์หรือเรื่องที่ต้องลากยาวๆได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับซึ่งไม่ได้แปลว่ามันต้องแบบโอ้โหพิสดารพันลึกแปลงร่างย้อนเวลาอะไรอย่างเดียวนะครับ
อืม อืม อ่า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 
conflict ที่มันง่ายๆแล้วก็จับใจคนอ่ะมันก็อาจจะได้ก็ได้แต่แค่ว่ามันต้องแข็งแรงพอนะครับ
จริงๆมันก็ back to basic เหมือนกันนะพี่นะบางบางเรื่องบางอย่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ